Inventor 2026 เอาหน้าต่างมาใส่ใน Model Bowser ได้แล้ว ในเวอร์ชัน2025 นะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการใช้พื้นที่หน้าจอเนี่ย เราไม่สามารถเอาหน้าต่างมาฝังในตัวเบราว์เซอร์ได้นะครับ แบบนี้นะครับไม่สามารถทำได้ ก็จะทำให้เป็นหน้าต่างลอยๆ แบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูเวอร์ชันใหม่นะครับ 2026 นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการพื้นที่ในการทำงานเยอะขึ้นนะครับ เราสามารถเอาหน้าต่างที่เราเปิดอยู่เนี่ยมาฝังอยู่ใน Model Bowser แบบนี้ได้ ทีนี้ก็จะมีพื้นที่ในการทำงานเพิ่มมากขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สามารถกด หัวใจนะครับ กดติดตามให้กับ SynergySoft เราด้วยนะครับ
ซอฟต์แวร์ที่ราคาดีที่สุดสำหรับสั่งซื้อบนเว็บไซต์เท่านั้น ซื้อกับเรามั่นใจได้เลยว่าราคาถูกและคุ้มที่สุด สามารถผ่อนชำระ 0%ได้นานสูงสุด 6 เดือน โดยไม่มีค่าธรรมเนียม